นิทานเรื่องอย่าหมิ่นเงินน้อย เรืองกับฤทธิ์ทั้งสองคนนั้นเป็นเพื่อนรักกัน ทั้งสองคนเติบโตมาด้วยกันตั้งแต่ยังเล็กๆ ฐานะทางครอบครัวของเรืองกับฤทธิ์นั้นมีอาชีพทำนาและรับจ้างทั่วไป ทั้งสองเติบโตเป็นหนุ่มก็ได้มาช่วยพ่อกับแม่ของตนเองนั้นทำงาน ไม่ว่าจะเป็นทำนาทำไร่และรวมไปถึงเลี้ยงวัวเลี้ยงควายและบางวันถ้ามีชาวบ้านที่มีวัวมีควายเยอะ ชาวบ้านก็มักจะให้สองคนไปช่วยดูแลและต้อนควายของชาวบ้านกลับเข้าคอกในตอนเย็นทำให้เรืองกับฤทธิ์พอได้เงินมาบ้าง อยู่มาวันหนึ่งในขณะที่เรืองกับฤทธิ์พากันไปปีนต้นมะขามเล่น เรืองจึงได้พูดกับฤทธิ์ไปว่า นี่เจ้าฤทธิ์เราสองคนก็โตเป็นหนุ่มแล้ว เราจะทำงานอะไรกันดี เพื่อจะได้มีเงินไว้กินใช้ ไม่ลำบากขัดสนข้นแค้น เหมือนกับพ่อแม่ของพวกเราฤทธิ์จึงตอบว่า นั่นน่ะสินะ ข้าเองก็คิดไม่ออกอยู่เหมือนกัน ว่าจะทำงานอะไรดี ครั้นจะเป็นเจ้าคนนายคน ไอเราก็ไม่ได้ร่ำเรียนวิชาอันใด พอสองสหายคุยกันไปมา ก็เป็นเวลาพลบค่ำพอดี ทั้งสองคนจึงได้รีบพากันไปต้อนควาย แล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านไป หลายเดือนผ่านไป ชาวบ้านได้พากันพูดคุยและเล่าเรื่องราวของพ่อหมออ่ำ หมออ่ำเป็นพ่อม่าย หมออ่ำมีลูกสาวหนึ่งคน ชื่อมาลา หมออ่ำนั้นมีอาชีพร้องเพลงตามถนน เพื่อแลกกับเศษเงินเล็กๆน้อยๆ โดยมีมาลา ลูกสาวคอยช่วยเหลือพ่อ และไปด้วยกันอยู่เสมอ ซึ่งปกติแล้ว ทั้งสองคนพ่อลูกก็มักจะปักหลัก และร้องเพลงกันอยู่ที่หน้าตลาด ด้วยความสวยของมาลาลูกสาว จึงทำให้มีเศรษฐีเจ้าถิ่น มักจะจ้องและหมายตาปักใจ จะเอามาลานั้นไปเป็นเมีย หมออ่ำผู้เป็นพ่อได้ยินเรื่องราวเรื่องนี้เข้า ก็เกิดความห่วงใย ความปลอดภัยของลูกสาว และเป็นห่วงลูกสาวมาก ในค่ำคืนหนึ่ง หมออ่ำได้แกล้งบอกมาลาลูกสาวไปว่า มาลาลูกรัก พรุ่งนี้เจ้ามิต้องอยู่กับพ่อจนค่ำมืดดอก พ่อรู้สึกอยากกินแกงเขียวหวาน ลูกช่วยกลับบ้านไปก่อน แล้วทำแกงเขียวหวาน ให้พ่อกินทีจะได้ไหม มาลาไม่เคยปฏิเสธผู้เป็นพ่อ ได้สิจ๊ะ เช้าวันต่อมา หลังจากที่ร้องเพลงจนพบค่ำแล้ว เธอจึงได้รีบนำเงินที่ได้จากการร้องเพลง ไปซื้อปลาและเครื่องเคียงเตรียมกลับไปบ้าน เพื่อทำแกงเขียวหวาน รอพ่อตามที่พ่อนั้นได้สั่งเอาไว้ ทางด้านนายอ่ำได้ร้องเพลงต่อเนื่อง และบังเอิญ หมออ่ำได้ยินลูกน้องของเศรษฐีพูดว่า ไอ้ดำ ในค่ำคืนนี้ เอ็งเตรียมตัวไปดักฉุด นางมาลาให้ได้นะ ท่านเศรษฐีสั่งเอาไว้ ไอ้แดงลูกน้องอีกคนจึงสวนกลับว่า เฮ้ย ไอ้ดำ ทำไมนายเศรษฐี จึงไม่ไปขอนางมาลากับไอ้หมออ่ำล่ะ ไปขอนางมาลาให้มันรู้แล้วรู้รอดไปว่า ไอ้ดำได้ฟัง จึงฟาดมือไปบนศีรษะของไอ้แดงเสียงดังพัวไอ้โง่ คนอย่างท่านเศรษฐีนะหรือ จะยอมไปสู่ขอ ลูกสาวไอ้คนขอทานร้องเพลงข้างถนนเพื่อแลกเศษเงิน ไปไป เอ็งรีบไปเตรียมตัวตามที่ท่านเศรษฐีสั่งเถิด ไอ้แดงกับไอ้ดำคนของเศรษฐีจึงได้แยกย้ายกันไป แล้วหมออ่ำจึงได้รีบรุดหน้ากลับมาที่บ้าน พ่อกลับมาแล้วหรือจ๊ะ มาลา ได้ยินเสียงฝีเท้าของหมออ่ำเธอก็รู้ได้ในทันทีว่า นั่นคือพ่อของเธอกลับมาแล้ว มาจ้ะพ่อจ๋า พ่อไปอาบน้ำอาบท่า แล้วมากินข้าวกันนะจ๊ะ เรามากินข้าวพร้อมกันเลย มาลา ลูกไปเก็บของเร็วเข้า อ่ำไม่พูดพร่ำทำเพลง รีบบอกลูกสาวให้ไปเก็บเสื้อผ้า และข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็น มาลาทำหน้างง ก่อนจะรีบทำตามที่พ่อนั้นได้บอกทั้งหมด จ้ะพ่อ เร็วๆนะลูก เราต้องรีบไปกันแล้ว มาลาเก็บข้าวของที่จำเป็นใส่ไว้ในห่อผ้า มาแล้วจ้ะพ่อ ทั้งอ่ำและลูกสาวจึงได้รีบเดินอ้อมไปทางหลังบ้าน พ่อบอกได้หรือยังจ๊ะ ทำไมพ่อถึงรีบเร่งขนาดนี้ ข้าวปลาก็ยังไม่ได้กินเลย อ่ำผู้เป็นพ่อจึงได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับมาลาได้ฟัง ไอ้คนใจชั่ว มาลาอุทานออกมา ทั้งสองพ่อลูกได้เดินลัดเลาะป่ามา จนข้ามมาอีกฝั่งของหมู่บ้าน ทันใดนั้นเองลมพายุก็พัดมาอย่างหนัก ไม่นานฝนก็เทเม็ดลงมาอย่างไม่ขาดสาย ทำให้สองคนพ่อลูกนั้น รีบวิ่งหาที่หลบฝน แต่ด้วยลมกรรโชกแรงและฝนที่ลงเม็ดอย่างหนักและเกิดน้ำป่าไหลหลากฉับพลันทำให้สองคนพ่อลูกถูกสายน้ำนั้นพัดไปพ่อพ่อพ่อจ๋าเสียงสุดท้ายของมาลาที่เรียกอ่ำผู้เป็นพ่อก่อนที่ทั้งสองจะถูกกระแสน้ำป่าไหลและพัดร่างไปหลายวันต่อมาเรืองกับฤทธิ์ก็ได้ออกมาเลี้ยงควายตามเดิมเรืองเห็นว่าวันนี้นั้นอากาศร้อนมากจึงได้ชวนฤทธิ์ลงไปเล่นน้ำในลำห้วยปะไอ้เจ้าฤทธิ์ไปเล่นน้ำกันฝนตกติดต่อกันหลายวันวันนี้แดดจ้าแล้วเราไปเล่นน้ำให้หายร้อนกันดีกว่าว่าแล้วสองคนจึงได้มาที่ริมห้วยไอ้เรืองนั่นนั่นคนไม่ว่าเฮ้ยตายหรือยังก็ไม่รู้ฤทธิ์ทำท่าตื่นตระหนกตกใจเมื่อเห็นหมออ่ำนอนหมดสติอยู่ที่ริมลำธารแห่งนั้นเรืองจึงได้รีบเดินเข้ามาใกล้ๆและใช้นิ้วมือของตัวเองแตะไปที่จมูกของหมออ่ำจนรู้ได้ว่ายังยังเขายังไม่ตายทั้งสองคนจึงได้ช่วยกันพยุงร่างของหมออ่ำนั้นไปไว้ที่กระท่อมร้างไอ้เรืองนั่นฤทธิ์ก็ต้องตกใจอีกครั้งเมื่อเห็นร่างของมาลานอนจมอยู่กับกองเศษไม้ที่ไหลมาทับถมกันทั้งสองจึงได้พาสองพ่อลูกมาที่กระท่อมร้างพร้อมกันและได้ทำการก่อไฟและไปหาเสื้อผ้ามาผลัดเปลี่ยนให้กับทั้งสองคนเมื่อเรืองกับฤทธิ์ได้เห็นมาลาทั้งสองสหายก็เกิดตกหลุมรักนางในทันทีทันใดนั้นเองเสียงไอของหมออ่ำก็ได้ดังขึ้นก่อนที่ดวงตาทั้งสองข้างจะค่อยๆลืมตาขึ้นมาฟื้นแล้วหรือท่านลุงเรืองกับฤทธิ์ได้เอ่ยถามด้วยสีหน้าดีอกดีใจมาลาหมออ่ำหันไปหาบุตรสาวก่อนในทันทีมาลาบุตรสาวนั้นกำลังหลับอยู่ทันใดนั้นเองฤทธิ์ก็ได้มาพร้อมกับข้าวห่อใบตองและในกระบอกไม้ไผ่ที่มีน้ำดื่มอยู่ด้วยนี่ข้าวกับน้ำท่านทั้งสองกินก่อนเถิดแล้วนี่พากันหนีอะไรมาหรือหมออ่ำจึงได้รับห่อข้าวพร้อมกับกระบอกน้ำนั้นมาแล้วพูดว่าขอบน้ำใจเจ้าทั้งสองมากข้าชื่อหมออ่ำเรืองได้ยินชื่อหมออ่ำมานานแล้วหมอดูที่ชาวบ้านล่ำลือกันว่าดูหมอแม่นนักแลท่านคือหมอดูนักดนตรีร้องเพลงแลกเศษเงินใช่หรือไม่หมออ่ำพยักหน้าพร้อมกับตอบว่าใช่แล้วข้าเองข้ามาจากหมู่บ้านอีกฟากยังไงข้าก็ขอขอบน้ำใจเจ้าทั้งสองมาก ทันทีที่มาลาตื่นข้าจะต้องเดินทางต่อ แต่อย่างไรเสีย เราสองคนพ่อลูกคงจะต้องขอนอนพักที่กระท่อมนี้ก่อน เรืองกับฤทธิ์จึงตอบไปว่า ตามสบายเถิดท่าน กระท่อมนี้ไม่มีเจ้าของดอก ท่านกับลูกสาวพักผ่อนก่อนเถิด พรุ่งนี้เช้าข้าสองคนจักเอาข้าวกับน้ำมาส่งให้ วันนี้ค่ำแล้ว เห็นทีเราสองคนคงต้องกลับบ้านก่อนละ เช้าวันต่อมา มาลาตื่นขึ้นมาพร้อมกับเรี่ยวแรง เพราะว่าเธอนั้นได้นอนพัก พ่อจ๋า นี่ฉันนอนหลับไปนานเท่าไหร่หรือจ๊ะ เธอถามขึ้น เมื่อรู้สึกได้ว่า ตัวเองนั้นหลับไปนานหลายวัน เจ้าหลับไปสองวัน มาลาเอ้ย มาลาฟังพ่อนะ เราจะต้องเดินทางต่อแล้ว ลูกจะต้องรักษาเนื้อรักษาตัว อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนานะลูก หากว่าลูกคิดจะมีคู่ครอง อย่ามองคนเพียงแค่ภายนอก ให้ลูกดูคนที่ขยัน เอาการเอางานนะลูกรักของพ่อ เพราะว่าพ่อเองก็ไม่รู้จะได้อยู่ดูแลและปกป้องเจ้าไปนานแค่ไหน พ่ออย่าพูดแบบนั้นสิจ๊ะ เราสองคนลำบากมาด้วยกัน เราสองคนกำลังจะสบายขึ้นนะจ๊ะพ่อ เราเก็บเงินได้บ้างแล้ว ฉันตั้งใจว่าจะเปิดร้านขายขนมไทยและร้านขายข้าวราดแกง แต่เราสองคนพ่อลูกก็มาเป็นแบบนี้ซะก่อน หญิงสาวพูดพลาง หยิบถุงหุ้มที่ข้างในนั้นมีเงินที่เก็บออมเอาไว้อยู่จำนวนหนึ่ง ไม่นานเรืองกับฤทธิ์ก็ได้มาถึง นี่เป็นข้าวกับน้ำท่านทั้งสอง เอาไว้กินในระหว่างเดินทางนะจ๊ะ หวังว่าเราคงได้พบกันอีก เรืองกล่าว โดยที่ฤทธิ์นั่งมองและพยักหน้าอยู่ข้างๆ เจ้าทั้งสองช่างเป็นคนใจดีมีน้ำใจยิ่งนัก เจ้าสองคนไปหักดอกไม้มาสักคู่สิ ข้าจักดูดวงให้ หมออ่ำที่ไม่เคยดูดวงให้ใครมานานมากแล้ว แต่เพื่อเป็นการตอบแทนของทั้งสองหนุ่ม หมออ่ำจึงคิดจะดูดวงให้เรืองกับฤทธิ์ เรืองกับฤทธิ์ได้ไปหักดอกไม้แล้วมานั่งลงตรงหน้า เจ้าเรือง เจ้าเป็นคนดวงอาภัพนัก เจ้าจงขยันทำมาหากิน แล้วจะร่ำรวยกับเขา ส่วนเจ้า เจ้าฤทธิ์ เจ้าเป็นคนบุญหนัก ร่ำรวย มีฐานะ มีบุญมีวาสนา เมื่อทั้งสองได้ฟัง ก็รู้สึกเชื่อในคำทำนายของหมออ่ำ ก่อนที่ทุกคนจะแยกย้ายจากกัน หมออ่ำกับลูกสาวก็ได้เดินทางเข้ามาในเมือง และมาลาเองก็ได้นำเงินที่มีที่เธอนั้นเก็บออมเอาไว้ ไปซื้ออุปกรณ์ที่พอใช้ได้ มาลาทำขนมขาย เริ่มจากทำที่ต้นทุนน้อย พอได้เงินมาใช้จ่าย และแบ่งบางส่วนเก็บออมเอาไว้เพื่อต่อทุน โดยที่หมออ่ำนั้นก็ได้คอยช่วยลูกสาว ทั้งสองขายขนมอยู่นานหลายเดือน มาลาพอจะมีเงินเก็บออมมากขึ้นเรื่อยๆ ก็ได้นำเงินไปขอผ่อนที่จากแม่ค้าอีกคนที่ต้องการเซ้งที่ต่อ เพราะว่าแม่ค้าคนนั้นต้องการย้ายที่ทางเพื่อไปดูแลพ่อและแม่ของเธอ อีกเมืองหนึ่ง โชคดีที่ขนมของมาลาอร่อยมาก รสชาติไม่เหมือนใคร จึงมักมีคนมาสั่งล่วงหน้า และแห่กันมาซื้อที่หน้าร้าน ทำให้มาลามีเงินขายและกำไรจากการขายขนม ทางด้านของเรือง เมื่อหมอดูบอกว่าวาสนาอาภัพนัก เรืองจึงได้ เรืองจึงได้ตั้งใจทำงาน และเก็บออมเงิน ไม่หมิ่นเงินน้อย ไม่รอคอยวาสนา เขารับจ้างดูแลวัวควายเช่นเดิม และนำเงินที่เก็บออมมาได้ทั้งหมดนั้น ไปซื้อวัวคู่ และเกวียน เรืองคอยรับส่งสินค้าให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่นำสินค้าเข้ามาขาย ชายหนุ่มรับงานทุกอย่างขอเพียงเป็นงานสุจริตและมีเงิน เรืองได้นำเงินที่ได้มาเก็บออมเอาไว้ เพื่อใช้จ่ายยามจำเป็น ซึ่งต่างจากฤทธิ์ หลังจากที่หมออ่ำได้ทักท้วงว่า ฤทธิ์นั้นจะร่ำรวย ชายหนุ่มก็เอาแต่เที่ยวเตร่และนั่งรอคอยวาสนาว่าสักวันจะร่ำรวย ดังคำทำนายของหมออ่ำได้ทำนายทายทักเอาไว้ มันจึงทำให้ชีวิตของฤทธิ์นั้น ยังย่ำอยู่ที่เดิม อยู่มาวันหนึ่ง เรืองได้รับงานขนสินค้าไปส่งอีกฝั่งของหมู่บ้าน ด้วยความหวังดีที่มีต่อเพื่อน เรืองจึงได้แวะมาหาฤทธิ์ที่บ้าน และได้ชวนฤทธิ์ไปด้วยกัน เจ้าฤทธิ์ วันนี้ข้าจักขนส่งสินค้าไปส่งอีกฝั่งของหมู่บ้าน เจ้าจักไปกับข้าหรือไม่ หากได้เงินข้าจักแบ่งให้เจ้าคนละครึ่ง ฤทธิ์ทำท่าทีเมินเฉยแล้วตอบเรืองเพื่อนรักไปว่า โอ้ยเจ้าเรือง ข้านี่เป็นคนมีวาสนาดีแท้ ข้าไม่ไปดอกโว้ย ข้าจะไปทำงานให้เหนื่อยทำไมกัน ไม่เหมือนเจ้าดอก เจ้าเป็นคนอาภัพนักแล ไม่มีบุญมีวาสนา ไปไป เจ้าจงไปเถิด ฤทธิ์ไม่สนใจในความหวังดีของเรืองเพื่อนรัก ของตนเลยแม้แต่น้อย เรืองเองก็ไม่ได้ขอร้องเพื่อนแต่อย่างใด ถึงแม้ว่าเรืองนั้นจะรักและหวังดีอยากให้เพื่อนได้ดีเหมือนตน เรืองได้ลากเกวียนและลงของเสร็จด้วยความเหนื่อยล้าและบวกกับความหิว เขาจึงได้มองหาร้านข้าวราดแกงเพื่อจะแวะพักด้วย ทันใดนั้นเอง ชายหนุ่มก็ได้หันไปพบกับมาลา หญิงสาวที่กำลังขมักเขม้นตักข้าวราดแกงยกไปส่งให้กับลูกค้า ที่ลูกค้านั้นนั่งกันอย่างถนัดตาในร้านของเธอ ชายหนุ่มไม่รอช้ารีบตรงเข้าไปในร้านของมาลาในทันที มาลาเจ้านั่นเอง มาลาจำเรืองได้เป็นอย่างดี เอาพ่อเรือง ไปยังไงมายังไงแล้วจ๊ะ ถึงได้มาถึงที่นี่ หญิงสาวเอ่ยถาม ชายหนุ่มจึงตอบว่าข้ามาส่งของน่ะ นี่เป็นร้านของเจ้างั้นหรือ ใหญ่โตเชียว หญิงสาวพยักหน้าพร้อมกับตอบว่า ใช่แล้วจ้ะ เรืองชะเง้อเพื่อมองหาหมออ่ำ ก่อนที่จะเอ่ยถามมาลาไปว่า อ้าวแล้วนี่ พ่อหมออ่ำ พ่อของเจ้าสบายดีไหม มาลาวางมือจากการตักข้าวแกงนั้นลง ก่อนจะตอบชายหนุ่มไปว่า พ่อของข้า ท่านจากไปได้เดือนกว่าแล้วล่ะ มาลาร้องไห้โฮออกมา เรืองจึงเปลี่ยนเรื่องเพื่อให้มารานั้นรู้สึกดีขึ้น ถึงแม้ว่าตนเองก็ตื่นตระหนกตกใจกับการจากไปของหมออ่ำด้วยเช่นกัน ข้าขอแสดงความเสียใจด้วยนะ แม่มาลา มาลารู้สึกดีขึ้น ทั้งสองคนจึงได้นั่งสนทนา ถามสารทุกข์สุขดิบซึ่งกันและกัน หลังจากนั้นเป็นต้นมา เรืองก็ได้แวะเวียนมาหามาลา และวันไหนว่าง เรืองก็ได้มาช่วยเธอขายข้าวแกง และขายขนมด้วยอยู่เป็นประจำ หลายปีผ่านไป กิจการของมาลาก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นตามลำดับ ส่วนทางด้านของเรืองเองก็มีวัวเพิ่มมาหลายคู่ และเรืองยังมีวัวเทียมเกวียนไว้ให้พ่อค้าเช่า และมีคนงานมาคอยช่วยเหลืออยู่เป็นจำนวนมาก ทำให้เรืองกลายเป็นคนมีเงินมากมาย เขาได้นำเงินไปซื้อที่ทางเอาไว้ และซื้อบ้าน และนำเงินบางส่วนเก็บออมเอาไว้ ซึ่งแตกต่างจากเจ้าฤทธิ์ที่มัวแต่นั่งรอคอยวาสนา หมิ่นเงินน้อย ฤทธิ์จึงได้นำที่นาที่ไร่และวัวควายของพ่อไปขาย จนหมดตัว และในที่สุดฤทธิ์ก็กลายเป็นชายขี้เมาประจำหมู่บ้าน ทำให้คนเขาเล่าเขาลือวันเวลา ผ่านไปหลายวัน หลายปี มาลากับเรืองก็ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่บ่อยครั้ง จนในที่สุดทั้งสองคนก็ได้เรียนรู้และคบหาดูใจซึ่งกันและกัน ทั้งสองคนจึงได้ตกลงปรงใจที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน เรืองได้ไปสู่ขอมาลา จากนั้นทั้งสองก็ได้จัดงานแต่งเล็กๆ และได้ใช้ชีวิตด้วยกัน โดยมาลายังคงขายข้าวแกง และเรืองเองก็มีกิจการรับส่งสินค้า และได้ขยายกิจการใหญ่โตไปตามหัวเมืองต่างๆ ทำให้เรืองกลายเป็นเศรษฐีใหม่ และเป็นที่นับหน้าถือตาของผู้คนในหมู่บ้านแห่งนั้น และรวมไปถึงหมู่บ้านที่ห่างไกลออกไปเพราะว่าเรืองนั้นก็ได้ไปทำมาค้าขายกับคนหลากหลายหมู่บ้าน ทั้งสองคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตมาก ไม่นานสองสามีภรรยาก็ได้มีลูกชายคนแรกมาเชยชมสมใจ หน้าตาของบุตรชายทั้งสองนั้น หน้าละไม้คล้ายกับหมออ่ำไม่มีผิด สองสามีภรรยาจึงได้ช่วยกันเลี้ยงลูก และมีความสุขกับชีวิตในบั้นปลายมากขึ้นทุกวัน และทั้งสองก็ไม่เคยหมิ่นเงินน้อย ไม่เคยนั่งรอคอยวาสนา จนในที่สุด ทั้งสองก็ได้กลายเป็นเศรษฐี และมีชีวิตที่มั่งคั่ง และใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข สืบต่อไป จนจวบอายุขัยของทั้งสอง